ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะให้ดูต้นตรงกลางนะ พอดีเลย ต้นตรงกลางนี่คือต้นที่เราเริ่มปลูก เลย แล้วก็นี่อายุมา7 ปีแล้ว ก็จะไม่ตายนะ แต่ก็ไม่โต จะทรงอยู่อย่างนี้นะคะ ยอดใบตรงกลางก็จะเป็น ถ้าต้นไหนปลูกแล้วเห็นใบม้วนๆอยู่ตรงกลางเป็นใบสั้น แล้วก็ใบใหม่ขึ้นมาก็สั้น ใบใหม่ขึ้นมาก็สั้น มันก็จะหนาแน่นอยู่ตรงกลาง ลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนปาล์มกระปุก อันนี้คือโรครากเน่า นะคะโรครากเน่าไม่ถึงกับโคนเน่า ถ้าโคนเน่ามันจะถอดยอดเน่าไปเลยโรครากเน่าเนี่ยเห็นอาการช้ามากใช้เวลาเป็นปีๆ ต้นนี้นะคะมีอายุมากกว่า7 ปีนะคะมีอายุมากกว่า7 ปี แต่เขาไม่เคยให้ผลผลิตเลยเขาก็จะอยู่แค่นี้นะคะนี่คือโรครากเน่า ผลก็คือจากการสุมฟาง ตอนโตมันก็จะโตงามไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะแต่มันก็จะไม่ออกผลนะคะมันจะออกผลถ้ามันเป็นแล้วก็คือไม่ออกผล นะทีนี้ก็โชคดีที่ว่าเขาจะมีกาบใบใบหนึ่งซึ่งเขาแทงหน่อออกมานะคะก็คือหน่อตรงนี้ก็เฝ้าระวังไว้จะให้ด้วงกินเท่านั้นเองก็ได้อีกหนึ่งหน่อตรงนี้ก็เป็นผลกำไร นะคะแต่7 ปีได้2หน่อแค่นี้นะคะก็ยังมีตัวตายตัวแทนนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกนะคะขอให้มันเสร็จสมบูรณ์1หลุมนะคะต้องเตรียมหลุมอย่างน้อย1 ปีนะคะ1 ปีให้เสร็จนะคะแล้วก็อนุบาลต้นกล้าให้ได้อย่างน้อยนะคะ6 เดือนไม่จำเป็น เสียงเบาใช่ไหมคะเสียงเบาโอเคเสียงไกล ได้ยินชัดไหมคะได้ยินชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะตอบด้วยค่ะไม่งั้นก็จะได้ดูคลิปที่มันเสียงเบาๆไกลๆนะคะเพราะอีเสียบหูฟังแล้วเสียบหูฟังเสร็จแล้วเราเอาที่พูดไว้ไกลปากไม่รู้มันเข้าหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมคะ มันถอดออกนะ ชัดไหมคะ CCBB ตอบใหม่ค่ะชัดไหมคะตอนนี้ชัดไหมคะตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ฮัลโหล ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ชัดแล้วนะคะ ตอบในเวลา 16:30 ตอนนี้เวลาที่เท่าไหร่ ชัดครับ ชัดชัดชัดโอเค นะคะ ถ้าอีเสียบหูฟังแล้วคะ อีเสียบหูฟัง ไปแล้ว เสียบหูฟังเข้าไปแล้วค่ะ ตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ตอบหน่อยค่ะชัดไหมคะ คุณบัญญัติกองศรีสวัสดีค่ะชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหลชัดไหมคะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล เสียบหูฟังจะเบาเสียงดังแล้วโอเคเสียบหูฟังจะเบาทั้งนั้นถอด นะคะ ถอดหูฟังแล้วอีทควรจะหันหน้ามาหาอีทเนาะ นะคะ อันนี้คือถอดหูฟังแล้วนะคะ เสียงขาดขาดหายหายก็คือเดี๋ยวหูฟังนี่มันไม่ชัดเจนเสียงเบา โอเค ก็คือเสียงหูฟังจะเบาตอนนี้ชัดหรือยังคะ ชัดหรือยังคะ ชัดหรือยังคะตอบอีกหน่อยค่ะ ชัดหรือยังคะ โอเค ไม่ตายแล้ว เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ ต้นตรงกลางนะคะต้นกลาง คุณไพรัตน์สวัสดีค่ะคุณไพรัตน์บุญสะอาดสวัสดีนะคะ ต้นตรงกลางนะคะต้นตรงกลางจะเป็นต้นที่ปลูกเมื่อ7 ปีที่แล้วนะคะ7 ปีที่แล้วการเตรียมหลุมของที่นี่ไม่เหมือนกันนะคะเตรียมมีหลายลักษณะนะคะแล้วก็เราก็ทดลองหลายอย่างนะคะ ลักษณะหนึ่งก็คือ1การเตรียมหลุมไม่ครบปีนะคะอาการที่เกิดก็คือโรครากเน่าไม่ถึงกับโคนเน่าถ้าโคนเน่ายอดจะหลุดไปอันนี้โรครากเน่านะคะรากจะเปื่อยจะเน่าจะเป็นแมลงไส้เดือนฝอยไส้เดือนแดงอะไรที่เจาะรากมันเกิดความเสียหายนะคะแล้วระบบรากรบกวนก็เป็นอย่างนี้ค่ะเชื้อราด้วยอะไรด้วยนะคะมันก็ไม่โตมันก็เป็นฟาร์มกระปุกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือใบนะคะใบกาบใบหนึ่งใบนะคะเขายังมีเซลล์ที่ดีอยู่มันก็แทงหน่อนะคะแทงหน่อ ค่ะแทงหน่อออกมาต้นนี้ได้2หน่อนะคะต้นนี้ได้2หน่อก็จะทดแทนต้นแม่ไปได้นะคะนี่คือคนที่ทิ้งไว้หรือสุมฟางการที่สุมฟางรอบโคนนะคะรักษาความชื้นนะคะในไม้ชนิดอื่นโอเคแต่สำหรับอินทผลัมไม่โอเคอาจจะดูสวยงามในเบื้องต้นนะคะต้นนี้ก็เติบโตสวยงามดีค่ะพอเข้าปีที่2ปุ๊บแทนที่จะแทงจันไม่แทงจันนะคะหยุดชะงักการเจริญและเป็นพุ่มนะคะบางต้นก็เติบโตสวยงามบางต้นก็จะมีปัญหาต้นที่แข็งแรงเขาก็จะไปได้นะคะไม่ระแคะระคายถึงจะมีปัญหาบ้างก็ไม่ระแคะระคายแต่ต้นที่อ่อนแอก็จะติดเชื้อทันทีนะคะการติดเชื้อก็คือติดเชื้อโรครากเน่าโคนเน่าเชื้อราเข้ารุมเร้านะคะแต่ส่วนที่เหลือโชคดีว่าเขามีหน่อนะคะเขาแทงหน่อออกมาตอนนี้ต้องห่อหน่อไม่รู้ว่าอันนี้ลูกน้องเขาห่อดินไว้ยังไงสำหรับหน่อนะคะน่าจะโดนด้วงเจาะด้วยนะคะแต่เขาก็ห่อหน่อตอนนี้เราได้ต้นหน่อเห็นไหมคะหน่อจะดูสมบูรณ์แข็งแรงกว่าต้นแม่นะคะ ก็เอาได้หน่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ ด้วงนะคะด้วงเจาะด้วงเจาะ ด้วงเจาะถ้ามาดูอย่างนี้นะคะดูเรื่องด้วงนะคะ ถ้ามาดูอย่างนี้คือนะคะด้วงยังอยู่นะคะนี่มีน้ำไหลออกมาอยู่อย่างนี้คือด้วงยังอยู่แต่ที่นี่ที่เราใส่ลงไปนี่คือท่อยานะคะใส่ยาลงไปแล้วน้ำไหลออกติ้ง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 ทีนี้เราจะมารอดูอาการนะคะรอดูอาการว่า มันจะมีการลามไหม นะคะมันจะมีการลามเจาะเข้าไปที่เห็นเป็นรูเป็นจุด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 นี้คือรอยด้วงเข้านะคะรอยด้วงเข้าที่เราเสียบเข้าไปเราต้องเสียบท่อแบบนี้นะคะเข้าทุกกาบใบนะคะเข้าทุกกาบใบนะคะแล้วก็หยอดยาลงไป หยอดยาลงไปก็ คือยามันก็จะฝังอยู่ในลำต้นตัวนี้นะคะแล้วก็รักษาหน่อด้วยแล้วก็ส่งกลิ่นนะคะฝากกลิ่นไว้นะคะ พอเราฝากกลิ่นไว้อย่างนี้ด้วงมาเลยมันก็ไม่ชอบแล้วมันจะมีกลิ่นนะผาเรามันจะมีแต่กลิ่นยาอันนี้ยาไหลออกติ้งติ้งติ้งอย่างเงี้ยนะคะ นะก็เดินฝากยานะคะฝากหยดยาไว้นะคะช่วงนี้ยังใส่ได้นะคะเราจะไม่ใส่ช่วงที่มันให้ผลผลิตนะคะ ช่วงไหนที่ให้ผลผลิตไม่แตะต้องเลย นะคะต้นนั้นต้นไหนที่ใส่ยาปุ๊บเราก็จะไม่เอา นะคะอันนี้คือรอยด้วงนะคะรอยด้วงเล่นแล้วนะคะพอด้วงเล่นแล้วเอาด้วงออกนะพอด้วงออกปุ๊บมัด อย่างนี้นะคะรากเขาก็ออกนะคะรากเขาก็ได้อาหารอีกชั้นหนึ่งก็หายนะคะอันนี้คือดูแลทันนะคะ ดูแลทันรากมันก็จะออกแบบนี้นะคะ รากก็จะออกแบบนี้มันก็ดูแลทัน นะคะก็จะเป็นแบบนี้ไปนะคะต้นเป็นแบบนี้ไป โอเค แบบนี้นะคะ นี่ก็โดนด้วงเหมือนกันนะคะใบเหลืองอันนี้คืออาการใบเหลืองตอนที่ช่วงน้ำท่วมเขานะคะ ช่วงน้ำท่วมเขาตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งก็ สันนิษฐานว่าน่าจะขาดแมกนีเซียมนะคะขาดแมกนีเซียมแล้วก็เป็นธาตุอาหารเสริมนะคะ เมื่อขาดแมกนีเซียมเป็นธาตุอาหารเสริมเราก็เอามาเติมให้เขาตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้นอายุเท่ากันนะคะต้นอายุเท่ากันกับต้นนู้น ต้นนี้นะคะต้นอายุเท่ากันนะคะแต่เราปล่อยนะคะเราปล่อยให้หน่อขึ้นนะคะเราปล่อยให้หน่อขึ้นปล่อยเลยนะคะ เอาหน่อเยอะๆลองดูนะคะผลก็คือ ต้นแม่ก็ไม่โตนะคะหน่อก็จะรุมเรานี่คือต้นที่มันมีอาการโรครากเน่านะคะพอรักษารากเน่าเสร็จมันก็จะแทงหน่อการที่มันแทงหน่อนี่ก็คือ มันกลัวตายนะคะมันก็ผลิตลูกไว้เผื่อมันตายลูกมันรอดเป็นตัวแทนตัวตายตัวแทนนะคะทีนี้เรื่องเหล่านี้นะคะใครที่สนใจ นะคะสนใจว่า การเตรียมหลุมเตรียมยังไงนะคะ รวมถึงกระทั่งการเตรียมหน่อการรักษาหน่อ อันนี้คือหน่อที่สมบูรณ์นะคะ จะไปซื้อ หน่อของใครที่ ปลูกแล้วไม่ผิดหวัง เสียเงินแล้วไม่ผิดหวัง จะมีหน่อหลายประเภทนะคะ ที่เขาจะขายให้เรา นะคะ หน่อที่ว่านั้นก็คืออันนี้เขาเรียกว่าหน่อดินนะคะ ที่มันเกิดจากรากใต้ดินเลย แต่หน่อที่ดีหน่อที่สมบูรณ์เห็นไหมคะ คือหน่อลอย หน่อลอยกาบข้างบนนู้นนะคะ หน่อลอยเห็นไหมคะ ของยิปมีแต่หน่อสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หน่อลอยรากพร้อมที่จะเดินนะคะ การห่อ หน่อลอย อันนี้ยังห่อไม่ถูกต้องเลยต้องเอาใหม่ นะคะหน่อลอยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลอยอยู่บนต้นเนี่ยนะคะ อยู่บนตัวเขาเนี่ยหน่อลอยพวกนี้อันนี้ดีนะคะ หน่อดี หน่อดินนี่ ซื้อนะคะหน่อซื้อหน่อต้องหน่อใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะคะ มีคุณภาพนะคะ และต้องมาจากแหล่ง ต้นพันธุ์ที่มีแต่เนื้อเยื่อเท่านั้น นะคะ ที่นี่เนื้อเยื่อ 100% เพราะคุณไปซื้อในสวนที่มันมี เมล็ดบ้าง นะคะ เนื้อเยื่อบ้าง สายพันธุ์อื่นๆบ้าง อาจจะหลงอาจจะผิดพลาดได้ แต่ที่นี่ 100% ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะคะเห็นไหมคะ ต้นเราไว้2หน่อ แต่ดูต้นแม่ก่อนนะคะ สิ่งที่เราไว้เนี่ยดูต้นแม่ก่อน เห็นไหมคะ ต้นแม่ใหญ่มากมหึมาเลย เน็ตที่หลุดหรือเปล่า ชัดเจนชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนแล้วครับ เสียงดังแล้วเสียงดังแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิเชียรเหล็กมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทีนี้นะคะ ดูหน่อนะคะ หน่อที่สมบูรณ์เห็นไหมคะ สมบูรณ์ไหมคะ จะซื้อหน่อนะคะ คุณจะซื้อหน่อ คุณจะได้หน่อที่ดี นะคะ จากต้นแม่ที่สมบูรณ์และจากต้นแม่ที่เป็นบาฮีแท้ เป็นเนื้อเยื่อแท้ 100% นะคะ ต้องมาจากแหล่งที่คุณคิดว่าคุณเชื่อถือได้ และต้องเป็นแหล่งที่ไม่ปลูกเมล็ดมาก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะผิดพลาดและหลงมาได้ ปลูกไปแล้วเสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียเงินไม่เป็นไรนะคะ หาใหม่ได้ แต่เสียเวลาหาไม่ได้นะคะ เสียเวลาแล้วเสียแล้วเสียเลย เห็นไหมคะ นี่คือหน่อลอยของเราจะเป็นลักษณะหน่อลอยทั้งหมดนะคะ หน่อดินเราจะไม่ค่อยเอา เห็นไหมคะว่าหน่อแต่ละหน่อเนี่ย คุณเอาไปปลูกเนี่ย คุณอุ่นใจเลยนะคะ อีทยังไม่เคยขายหน่อแม้แต่หน่อเดียว ทำไมถึงยังไม่ขายหน่อ เพราะหน่อที่อีทจะขายอีทจะต้องทราบว่าเมื่อลงปลูกนะคะ เมื่อเอาหน่อไปลงดินปั๊บเนี่ย คุณต้องตอบลูกค้าได้ว่าลงวันนี้ แล้วเมื่อไหร่มันแทงจันทร์อันนั้นแน่นอนกว่า เพราะฉะนั้นยังไม่มีคำตอบใดๆ นะคะ คุณลูกค้าขาเงินนะคะ 4,000 5,000 10,000 หรือยังไงก็แล้วแต่มีค่านะคะ มีค่า เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเสียไป เสียเงินไม่เป็นไร อย่าให้เสียเวลา นะคะ อย่าเสียเวลา ศึกษาในแหล่ง พันธุ์ที่ดีที่น่าเชื่อถือ มีที่ไปที่มา ไปดูต้นไปมาร์กแล้วจ่ายเงิน นะคะสำหรับเนื้อเยื่อก็คือเนื้อเยื่อมาเป็นแคปซูล แต่ถ้าเป็นหน่อคุณต้องแน่ใจว่าแปลงนั้น เป็นแปลงที่ปลูกเนื้อเยื่อเท่านั้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ ปลูกเมล็ดแล้วขายหน่อนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ตรงนี้ต้องระวังดูด้วยนะคะ โอเค มีคำถามไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วย นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน นะคะ มี10ท่าน <sighs> โอเคนะคะ พบกับเทปใหม่ อันนี้อาจจะยาวเกินไปสงสารคนดูย้อนหลัง 14 นาที อีจะไลฟ์ที 14 นาที 15 นาที ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ